พวกเด็กๆแตงโมผลเล็กๆมันจะกลายเป็นแตงผลใหญ่เอาไปใช้เลยรับรองได้ผลผม confirm ถ้าตาย มาบอกผมผมซื้อทุเรียนต้นใหม่ให้เลยจริง ผมทำมาแล้วเนี่ยมันงามเนี่ย โอเค bye bye ครับปิดคลิป สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาดูทุเรียน ที่มีแตงโมเป็นเพื่อนนะอ่ะมาดูเอาแล้วอ่ะก็คือ ผมเอาแตงโมเอาไว้แหละ ถามว่าเป็นเพื่อนยังไง ให้มันคุยแก้เหงาไง ทุเรียนจะได้ไม่ไม่ไม่โศกไง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเวลามันเหงาเหงาอะมันมัน วันนี้ผมจะพามาปลูกทุเรียนแบบ รดน้ำ เดือนละครั้งก็ได้สิบสี่วันครั้งก็ได้นะครับมีวิธี โดยใช้เจ้าสิ่งนี้ฮะ นี่ เนี่ย ง่ายๆเลยแตงโมถามว่า เดี๋ยวต้องขอใกล้นิดนึงเพราะว่าอะไรวะเดี๋ยวเสียงไม่ได้ได้ยิน ถามว่าแตงโมเนี่ย พอมันได้ประมาณสัก <coughs> สี่วันห้าวันเนี่ย แตงโมจะเริ่มเสียแล้วมันก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์ค่อยๆหยดลงไป หยดลงไปในในดินนะ แล้วต้นทุเรียนงามมากเลย นะครับเนี่ยวิธีการก็คือ เราจะวางทุเรียนเนี่ย เห็นใบไหมใต้โคนใบเขา อย่างนี้นะเนี่ย ทิ้งไปเลย ง่ายๆ ต้นละลูกพอ นะครับต้นละลูกพอใช้ได้กับต้นไม้ทุกอย่าง ผมซื้อมาสามลูกร้อยเอ้ยโทษที สามลูกห้าสิบบาท คุ้มค่ามาก นะฮะ เป็นน้ำหยดอะเป็นน้ำหยดดีๆนี่เองอะนะ แล้วก็ จะให้ดีนะ เอาถั่วมาโรย ถั่วมันจะมีเรื่องของ เอ่อสารอาหารในรากของถั่วมันจะทำให้ทุเรียนงามขึ้นนะครับ ผมมาปลูกถั่วไว้งุ้นละเดี๋ยวผมจะไปเอาถั่วขุดถั่วออกมาแล้วมาปลูก ถั่วผมก็จะมาแซมตามเนี้ยฮะเนี่ยรอบๆต้น นะครับ โอเค คลิปนี้แค่นี้พอ อันนี้น้ำยังหยดอยู่เหมือนเดิมนะนี่ น้ำหยดเหมือนนั้นเลย นะแล้วก็มีแตงโมคุยเป็นเพื่อนเหมือนเดิมเพราะทุเรียนมันขี้เหงา ใครขโมยแตงโมไปกินแล้วเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวดูนะ อยู่ไหนวะ แม่งรอคนแตงโมไปกินแล้วมั้ง ไหนลูกไหนลูกนู้นเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวเราหาก่อน ไอ้เหี้ยแตงโมหายไปเดี๋ยวนะ
มีเปล่าวะ
โอ้ย เฮ้ยแตงโมหายจริงเหรอวะเฮ้ยตลกอะหรือมันยุบไปแล้ว
ไม่รู้ว่ะ
เราวางไว้อย่างไม่รู้เดี๋ยวนะเราจะน่าจะวางตรงนี้ละเดี๋ยวดูมันน่าจะยุบไปแล้วล่ะ นี่ไงแตงโมยุบไปแล้วนี่ไง
อ๋อ
อ่ะดูถ่ายใกล้เห็นป่ะเห็นป่ะมันกลายเป็นจุลินทรีย์เห็นป่ะแล้วพวกเนี้ยมันจะสมบูรณ์มากเลยเพราะมันกลายเป็นจุลินทรีย์ลงไปเลย แล้วก็จะมีพวก ไส้เดือนอะไรพวกเนี้ยมากินใช่ป่ะมันก็จะขี้ไส้เดือนมันก็จะขี้เคอเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะมีเห็นกิ้งกือป่ะ มันก็จะมากินพวกนี้แล้วก็มันก็จะขี้ขี้ทิ้งไว้พอขี้ทิ้งไว้ปุ๊บ มันก็เอาไปใช้ได้ทันทีเลยใบเบยมันจะฟูเห็นป่ะเนี่ยแล้วก็ เราก็ปลูกต้นถั่วไปด้วยใกล้ๆเห็นไหม แหมตอนแรกนึกว่ามีคนขโมยเอาแตงโมไปกิน เออไม่ใช่ นี่แต่มันคุยมันคุยกันรู้เรื่องแล้ว นะ มันคุยกันรู้เรื่องแล้วมันก็เลย กลายเป็นจุลินทรีย์ลงไปแล้ว นะครับ เนี่ย รับรองเอาไปใช้เลยเพื่อนเนี่ย ดูเด้ ใบฟูเลยป่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะรักไข่ใกล้หน่อย เห็นป่ะใบมันจะฟูหนาเห็นป่ะ เนี่ยใบอ่อนอ่ะเห็นป่ะ อืม เอาไปใช้เอาไปใช้โอ้โห ดีมากดีมาก แตงโมมันก็จะ แตงโมเวลามันเหงาเหงาอะมันมัน ทุเรียนมันเป็นที่แบบเอาใจยาก นะขาดความอบอุ่นนะ และแตงโมมาคุยกันเพื่อนมัน พอแตงโมมันหมดอายุไขใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์แล้วก็หยดลงไป นะครับเนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกๆสามทุกๆสามเดือนครั้งอะนะ นะครับแล้วก็จึงต่อหยดน้ำให้มันอีกนะโดยเอาขี้ขี้ขี้วัวเป็นก้อนเนี่ย มาลองใช่ป่ะ เห็นป่ะโคนมันจะไม่เป็นราไม่เป็นไรเลยเห็นป่ะเนี่ย เอาลองแล้วน้ำหยดสายน้ำเกลือเนี่ยต่อเจาะถัง เจาะถังเอาซิลิโคนอุดต่อสายน้ำเกลือมาเห็นไหม เห็นป่ะ แล้วก็เปิดน้ำหยด แล้วก็ปรับสายน้ำเกลือมันจะมีตัวปรับอยู่แล้วด้านล่าง อ่าเนี่ยเห็นไหมตัวปรับตัวนี้เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนปรับ เนี่ยเหมือนให้เหมือนอยู่ในโรงพยาบาลแหละ เอาใจยากหน่อย แต่ไม่เกินความสามารถ นะเนี่ยน้ำอ่ะให้น้ำดูหน่อย เนี่ย น้ำจากบ่อเรา นะ น้ำเราปรับค่า พี เอช แล้วก็คือทำให้มันใสเราใส่ปูนขาวไปน้ำก็ใสใช่ป่ะ ใสมันก็จะ เนี่ยจากน้ำเหลืองก็ก็จะก็โอเคค่อนข้างจะ work นะ ถือว่าใช้ได้ผ่าน อ่ะมาดูอีกต้น มาดูต้นเล็กมาดูต้นเล็กอันนี้ต้น ต้นใหญ่ ต้นเล็กเนี่ยมันยังอ่อนแอ เราก็เลย คลุมด้วย ถุงถุงสแลนก็ได้นะ อ่าดูนี้ นี่นะ เปิดดูเห็นป่ะ เนี่ย เราก็คุมเอาไว้ เนาะ สภาพน้องก็ ว่าแหละ มันยังเล็กอยู่อ่ะ ก็มีน้ำหยดเหมือนกัน นะ อ่า มีน้ำหยดเหมือนกัน
มีแตงโมวะ
มีแตงโมคุยเพื่อนเนี่ย
อืมแตงโม
อ่า มีแตงโมคุยเพื่อนอยู่นี่ไง เนี่ย แตงโมกำลังจะกลายเป็นจุลินทรีย์แล้ว พอปุ๊บก็หยดไปเลย ไม่ต้องไปหมักเหมือกเสียเวลา รับรองไม่ตาย ถ้าตายนะผมซื้อทุเรียนต้นใหม่ให้เลย เพราะผมทำมาละทำมาเยอะละ อ่า มีต้นนู้นอีก อ่า น้ำในถังใช่ไหมอ่าไปดูต้นนู้น เฮ้ย อ่ะ อันนี้ อันนี้น้ำยังหยดอยู่เหมือนเดิมนะ นี่ น้ำหยดเหมือนอันนั้นเลย นะ แล้วก็มีแตงโมคุยเป็นเพื่อนเหมือนเดิม เพราะทุเรียนมันขี้เหงา ใครขโมยแตงโมไปกินแล้วเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวดูนะ อยู่ไหนวะ แม่งรอคนแตงโมไปกินแล้วมั้ง ไหนลูกไหนลูกนู้นเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวหาก่อน ไอ้เหี้ยแตงโมหายแต่เดี๋ยวนะ
มีป่าวะ
โอ้ย เฮ้ยแตงโมหายจริงเหรอวะ เฮ้ยตลกอะ หรือมันยุบไปแล้ว
ไม่รู้ว่ะ
เราวางไว้อย่างไม่รู้เดี๋ยวนะ เราจะน่าจะวางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวดูมันน่าจะยุบไปแล้วล่ะ นี่ไงแตงโมยุบไปแล้วนี่ไง อ่ะดูถ่ายใกล้เห็นป่ะ
อ๋อ
เห็นป่ะมันกลายเป็นจุลินทรีย์เห็นป่ะ แล้วพวกเนี้ยมันจะสมบูรณ์มากเลย เพราะมันกลายเป็นจุลินทรีย์ลงไปเลย แล้วก็จะมีพวกไส้เดือนอะไรพวกเนี้ยมากินใช่ป่ะ มันก็จะขี้ไส้เดือนมันก็จะขี้เคอเนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ มีเห็นกิ้งกือป่ะ มันก็จะมากินพวกนี้แล้วก็มันก็จะขี้ ขี้ทิ้งไว้พอขี้ทิ้งไว้ปุ๊บ มันก็เอาไปใช้ได้ทันทีเลย ใบเบยมันจะฟูเห็นป่ะเนี่ย แล้วก็ เราก็ปลูกต้นถั่วไปด้วยใกล้ๆเห็นไหม แหมตอนแรกนึกว่ามีคนขโมยเอาแตงโมไปกิน เออไม่ใช่ นี่แสดงมันคุยมันคุยกันรู้เรื่องแล้ว นะ มันคุยกันรู้เรื่องแล้ว มันก็เลย กลายเป็นจุลินทรีย์ลงไปแล้วนะครับ เนี่ย รับรองเอาไปใช้เลยเพื่อนเนี่ย ดูเด้ใบฟูเลยป่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะรักถ่ายใกล้หน่อย เห็นป่ะใบมันจะฟูหนาเห็นป่ะ เนี่ยใบอ่อนอ่ะเห็นป่ะ อืม เอาไปใช้เอาไปใช้โอ้โห ดีมากดีมาก แตงโมมันก็จะ แตงโมผลใหญ่ๆจำเอาไว้นะพวกเด็กๆแตงโมผลเล็กๆมันจะกลายเป็นแตงผลใหญ่เอาไปใช้เลยรับรองได้ผลผม confirm ถ้าตาย มาบอกผมผมซื้อทุเรียนต้นใหม่ให้เลยจริง ผมทำมาแล้วเนี่ยมันงามเนี่ย โอเค bye bye ครับปิดคลิป